สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนอึ้งเลยวงในลือหึงเวียมีคิวออกงานคู่เบลล่าหลังประกาศแต่งวิกกี้ลือสะพัดโลกโซเชียลว่าอดีตคู่รักเวียร์ ศุกลวัฒน์และเบลล่าราณีอาจต้องออกงานคู่กันอีกหนึ่งงานกับงานอีเวนต์ของสินค้าหนึ่งที่รับหน้าที่เป็นพรีเซนเตอร์คู่กันซึ่งหากข่าวลือนี้เป็นจริงจะถือเป็นการออกงานคู่ครั้งแรกหลังจากฝ่ายของหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์ประกาศข่าวดีเตรียมวิวาห์แฟนสาวนอกวงการอย่างวิกกี้ในวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ซึ่งแน่นอนว่าจะเป็นที่จับตามองจากทั้งสื่อมวลชนและแฟนๆทั้งประเทศหนักมากอย่างไรก็ตามข่าวลือนี้จะเป็นความจริงมากน้อยแค่ไหนต้องรอติดตามความชัดเจนกันอีกครั้งครับท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ